สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับเกษตรลดต้นทุนอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เราพามาเยี่ยมชมแปลงนา สามสิบห้า ไร่ที่จังหวัดพิจิตร มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมในตอนเช้าครับ เพื่อที่จะได้ให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพในยามเช้าโดยไม่มีแสงแดดมาตกกระทบกับใบข้าวนะครับ อาจจะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ นาแปลงนี้นะครับ จำนวนทั้งหมด สามสิบห้า ไร่ ณ ตอนนี้อายุ สี่สิบห้า วัน เราเสียค่าปุ๋ยยูเรียไป แปด กระสอบ บวกกับการฉีดพ่นโฟทีสารเพิ่มประสิทธิภาพไป สอง ครั้ง ฟังไม่ผิดนะครับ สามสิบห้า ไร่ เราใช้ไปแค่ แปด กระสอบ สภาพข้าวก็อย่างที่เพื่อนๆเกษตรกรเห็นตอนนี้ครับ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่มาก แต่ก็ไม่ได้เขียวสวยงามเหมือนกับยูเรียล้วนนะครับ ซึ่งสารเพิ่มประสิทธิภาพ โฟที ของเราเนี่ย มันเป็นเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากช่วยลดต้นทุนให้แล้ว เพิ่มผลผลิตให้แล้ว เรายังช่วยรักษาดิน ช่วยรักษาสุขภาพพี่น้องเกษตรกรที่นำไปใช้ด้วยนะครับ อ่า มาดูต้นข้าวนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ริมถนนนะครับ มาริมถนนเลย ไม่ได้อยู่กลางคันนานะ ผมยืนอยู่ริมถนนใหญ่เลย จะให้ดูกอข้าวนะครับ นี่นะฮะ อ่า ดูการแตกกอของข้าวนะครับ อ่า นี่นะครับ ใบข้าว อันนี้ สี่สิบห้า วันนะครับ สี่สิบห้า วันนะครับ พันธุ์พิษณุโลกสองนะครับ ดูฮะ ดูการแตกกอนะครับ ดูการแตกกอของข้าวนะครับ ดูใบนะครับ แปลงนี้เรามีกำหนดที่จะฉีดโฟทีเพิ่มอีกสองรอบนะครับ คือในช่วงข้าวตั้งท้องนะครับ แล้วก็ช่วงสุดท้ายคือข้าวออกรวงแล้วนะครับ ซึ่งต้องขอเอ่อสอบถามกับคุณพ่อเจ้าของแปลงนาก่อนนะครับว่าอายุประมาณกี่วันข้าวถึงจะตั้งท้อง หรือว่าเราอาจจะคอยสังเกตจากต้นข้าวเอาก็ได้นะครับ แล้วค่อยกำหนดการฉีดอีกรอบหนึ่ง แล้วไงผมจะแจ้งให้เพื่อนๆเกษตรกรรับทราบนะครับ ว่าเราได้ฉีดโฟทีรอบที่สามกันตอนไหนนะครับ นี่นะฮะ ให้ดูกันนะครับ ดูต้นนี้ครับ ดูกอข้าวนะครับ ดูกอข้าว แปลงนี้ สามสิบห้า ไร่นะครับ เคยสอบถามเกษตรกรเนาะ ว่าก่อนหน้านี้ใช้ยูเรียประมาณกี่ลูก กี่กระสอบนะครับ ซึ่งคำตอบก็ต้อง ต้องบอกว่ามันไม่ตายตัวเนาะ ซึ่งเกษตรกรแจ้งมาว่า เอ่อ จำนวนปุ๋ยที่ใช้เนี่ย ต้องดูสภาพนาในแต่ละรุ่นนะครับ ว่ารุ่นนี้ดูข้าวสมบูรณ์ดีไหม รุ่นนี้มีปุ๋ยตกค้างจากรุ่นที่แล้วไหม หรือมีการ เอ่อ ปลูกถั่วเหลือง ถั่วเขียวเพื่อปรับสภาพดินก่อนหน้านี้ไหมนะครับ ซึ่งจำนวนปุ๋ยยูเรียที่ใช้ในแต่ละรอบจึงไม่เท่ากัน แต่ค่าเฉลี่ยที่ได้อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กระสอบต่อครั้งต่อรุ่นนะครับ ต่อรุ่นการทำข้าว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราใช้ไปแล้ว แปด กระสอบ ก็ลองสอบถามคุณพ่อแล้วแหละว่าจะใส่เพิ่มไหม คุณพ่อบอกว่าต้องขอรอดูตอนตั้งท้องก่อน ถ้าต้นข้าวสมบูรณ์ดี พร้อมที่จะตั้งท้องได้ก็จะไม่ใส่เพิ่ม แต่ถ้าข้าวไม่ค่อยสมบูรณ์ เอ่อ ยังไม่พร้อมมากเท่าไหร่ ก็อาจจะมีการเพิ่มปุ๋ยยูเรีย ซึ่งเดี๋ยวเราจะนำมาแจ้งให้กับเพื่อนๆเกษตรกรได้รับทราบอีกทีนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม สั่นกระดิ่งให้กับเพจเกษตรลดต้นทุนของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผม ได้จัดทำวิดีโอค้นหาพืชพันธุ์ชนิดใดที่สามารถนำโปรทีไปใช้แล้วลดต้นทุนได้อย่างจริงจัง เพื่อพี่น้องเกษตรจะได้ผลกำไรที่มากขึ้นนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ